กลับมาอีกแล้วกับรายการใหม่ของช่องเราและนี่คือ อี พี ที่สองกับรายการที่มีชื่อว่าอะไรของใครหว่าเย้ ในวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะเอาสิ่งของนะครับเหมือนเดิมเป็นสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับ agent ใน Valorant นะครับซึ่งสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยก็คือรองเท้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทายกันว่ารองเท้าที่เราจะได้เห็นอยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยมีเจ้าของเป็น
Okay.
agent ตัวไหนกันบ้างนะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราทายไปถูกทั้งหมดห้าคู่จากหกคู่เป็นไงเก่งปะล่ะเออพอจะเป็นตัวจริง Valorant ได้หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่ได้นะ เอาเลยครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รองเท้าคู่ที่เจ็ดกันเลยดีกว่านะครับกับอะไรของใครหว่า อี พี ที่สองไหนไหนไหนรูปที่เจ็ดนี่อันนี้รูปที่หกนี่ครับเป็น เค โอ ซึ่งผมเนี่ยบอกเลยว่าทายถูกแบบชิวๆก็มันมีตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์อยู่ตัวเดียวแล้วทายผิดได้ยังไงวะ เอ่อ ก่อนที่จะไปดูคลิปผมมี gaming gear จากแบรนด์ Onikuma by Soulstone มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเหมาะสำหรับ gamer ผู้รักในไฟ อาร์ จี บี เพราะว่าสินค้าของทาง Onikuma นั้นบอกเลยว่ามีไฟ อาร์ จี บี แบบจัดเต็มอย่างแน่นอนแผ่นรองเมาส์ไฟ อาร์ จี บี เอ็ม พี ศูนย์ศูนย์หก ขนาดใหญ่กันน้ำเปลี่ยนสีได้ไม่ถึงห้าร้อยบาทหูฟัง Onikuma เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro อาร์ จี บี วิบวับพร้อมกับไมค์ที่โคตรดีในราคาเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเมาส์มิสึที่มีไฟ อาร์ จี บี ส่องสว่างเจิดจ้ามาจากโลโก้ Onikuma สุดเท่ปรับแต่งไฟได้ตามใจด้วย driver จาก Onikuma และอย่างสุดท้ายแต่เป็นไมค์ตัวแรกจากแบรนด์ Onikuma นั่นก็คือ Onikuma โฮโกะไมค์คอนเดนเซอร์คุณภาพดีราคาไม่ถึงพันที่ผมบอกเลยว่าถูกใจผมเป็นอย่างมากสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำเช่น เจ ไอ บี Banana ไอ ที ไอ ที City Advice แล้วก็ Power Buy รวมถึงออนไลน์ช้อปปิ้งอย่าง Shopee และ Lazada ก็มีหากเพื่อนๆสนใจอยากดูรีวิวเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel Onikuma by Soulstone เป็นผู้หญิงได้หรือเปล่าเป็นผู้หญิงได้แน่นอนเป็นผู้ชายอาจจะเป็นโอเมนแต่ว่าผมเดาว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับการตัดออกมาแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะตัดออกมาแบบเนี้ยคือคนคนนั้นจะต้องใส่ชุดแบบเนี้ยแบบที่ข้างหลังยาวกว่าข้างหน้าเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าไม่งั้นเนี่ยก็ต้องเป็นไวเปอร์เพราะว่าไวเปอร์เนี่ยเขาใส่ชุดที่ค่อนข้างรัดรูปนะครับแต่ไวเปอร์น่าจะใส่รองเท้าส้นสูงกว่านี้หรือเปล่าส่วนไอ้ที่มันทำปืนทำปืนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเสกนะมีอีกหรือเปล่าวะไม่มั่นใจเลยคือแบบ อี พี ที่แล้วมันห้าเต็มหกไงคือ อี พี นี้อยากแบบไม่ผิดเลยอ่ะจะได้หรือเปล่าถ้าไม่เสกมันจะเป็นตัวอะไรอีกอ่ะไม่น่ามีแล้วน่าก็น่าจะเป็นเสกแหละนะครับอาจจะต้องแบบคิดคิดลึกนิดนึงเพราะว่าเออ อี พี ที่แล้วเราตอบแบบตอบไวไปไม่ค่อยวิเคราะห์จริงๆก็วิเคราะห์อยู่นะแต่ว่ามันก็มันก็ผิดอ่ะมันผิดไปข้อนึงไงอ่าผมคิดว่าเสกละกันอ่ะข้อแรกจะถูกไหมวะเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเลย <laughs> และคำตอบที่ถูกต้องก็คือตำพระรำพาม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 พราม เสกจริงๆด้วยครับเห็นไหมตามที่ผมบอกเลยคือเสื้อเขาเนี่ยโดนปิดมาแบบนี้แล้วแล้วมันตัดไอ้ตรงนี้ออกปะวะอ๋อมันตัดด้านหลังออกด้วยเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้เขาตัดออกนะครับคือถ้าเป็นเสกเนี่ยมันก็จะมีข้างหลังแต่ว่าเออพอเราพอมันตัดข้างหลังไปมันก็เลยทำให้เรางงผมก็หายไปด้วยอืมก็ถือว่าได้อยู่นะครับข้อแรกนะเราได้ไปแล้วนะครับหนึ่งทับหนึ่งยินดีด้วยครับคุณบอส ให้คะแนนตัวเองชมตัวเองเออคนเรามันต้องชมตัวเองสิให้คนอื่นมาชมได้ยังไงรูปต่อไปครับรองเท้าคู่ต่อไปรองเท้าคู่ที่แปดโอ้โหคู่นี้เอาตรงๆนะผมรู้เลยนะครับเพราะว่ามันคือ อี พี ที่แล้วเนี่ยมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่รองเท้าเนี่ยมันส้มๆเหมือนกันก็คือฟีนิกซ์กับโยรุนะครับแล้วคราวนี้ผมก็เลยแบบงงว่าเอ้ยสรุปมันจะเป็นฟีนิกซ์หรือมันจะเป็นโยรุนะครับแต่ว่า อี พี ที่แล้วอะโยรุมันออกไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่รองเท้าคู่นี้ผมจำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมคาดเดาเอาไว้ว่าไอ้ฟีนิกซ์เนี่ยมันจะต้องมีรองเท้าแบบดู sport sport นิดนึงนะครับ sporty ดูเป็นนักกีฬามีรองเท้าเหมือนแบบรองเท้าบาสอะไรแบบนี้นะครับตามแบบตัวละครคนผิวดำแล้วก็ดูแบบนิสัยกวนตีนนะครับผมเดาว่าอันเนี้ยไม่เดาอ่ะผมจะตอบเลยแบบอย่างมั่นใจว่าฟีนิกซ์ไปลุยไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นไม่ต้องรอเฉลยนะครับรูป <laughs> ให้ดูรูปก่อนว่าอะไรอ่ะ <laughs> ปิ้งโอ้โห ชิวๆอันนี้คือรู้อยู่แล้วฟีนิกซ์แน่นอนนะครับอาจจะวิเคราะห์นานไปหน่อยคือแบบอยากโชว์ว่าเฮ้ยตัวจริงเออหยอกๆนะครับอยากรู้อยากให้รู้ว่าวิเคราะห์ยังไงโอเคไหมอ่ะไปตอนนี้คืออัตราการถูกของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อต่อไปครับรองเท้าคู่ที่เก้าปิ้งอ้าว อันเนี้ยอันเนี้ยคือจริงๆนะผมคิดว่าผมรู้อยู่แล้วนะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ขำเนี่ยคืออะไรไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้คืออะไรครับตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับกับตัวที่มีชื่อว่า Viper Viper นั่นเองเลยครับผมรู้เลยนะครับว่านี่ต้องเป็น Viper อย่างแน่นอนอย่างที่ผมวิเคราะห์เสกไปนะครับว่าชุดเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแบบชุดรัดนิดนึงอ่ะคือจะบอกยังไงดีวะคือมันไม่ใช่แบบกางเกงแบบฟูฟูเหมือนเจ็ตอะอะไรแบบเนี้ยเออกางเกงฟูฟูคืออะไรวะกางเกงคือรองเท้าเขายาวอะเอาง่ายๆนะครับก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นไวเปอร์นะครับโดยสีเนี่ยน่าจะโดนปรับมานะเพราะว่าปกติแล้วไวเปอร์เนี่ยทั้งตัวมันจะต้องเขียวๆตอบเลยได้ไหมว่าเป็นไวเปอร์โอเคมาเฉลยเลยดีกว่าไปปึ้งโอ้โหจริงด้วยมึงเอาตัวนี้ออกไปนะ <laughs> แม่แม่สาวพิษรักอ่านี่นี่นี่รองเท้ารองเท้ามันอ๋อนี่มันเลื่อนรองเท้าออกได้นี่เห็นไหมมันน่ามันเปลี่ยนสีมาเห็นนะถ้าสมมติว่าตรงนี้มันเป็นเขียวๆเลยเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้ตรงนี้มีเงาด้วยเห็นไหมตรงนี้เป็นเขียวๆถ้าสมมติว่าไม่ไม่เปลี่ยนสีให้เป็นสีเทาๆเนี่ยรู้แน่นอนเป็นไวเปอร์สามทับสามแล้วนะครับรูปต่อไปรองเท้าคู่ที่สิบมา เฮ้ย ต้องบอกว่าผมเนี่ยผมให้พวกคุณทายกันก่อนก็ได้ทายกันเล่นๆนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยแทบจะเฉลยตัวตนของเขามาอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าคิวจอยไม่ไม่ออกไปแล้ว อี พี ที่แล้วเนี่ยผมอาจจะงงว่าเอ้ยนี่มันเรสหรือคิวจอยนะครับแต่ว่าพอคิวจอยออกไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้จะต้องเป็นเรสอย่างแน่นอนเนื่องจากรองเท้ามันดูแบบนะเป็นตัวตัวละครแบบกวนตีนกวนตีนเหมือนกันน่ะเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ฟีนิกซ์เลยนะครับก็จะใส่รองเท้าแบบว่าคู่ใหญ่ๆแล้วก็ดูแบบ sporty sporty หน่อยนะครับโดยตัว X ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยสไตล์มันเหมือนแบบกราฟฟิตี้อยู่นะอ่ะลองดูนะมันก็จะเป็นแบบว่าตัว X แบบไม่ได้ไม่ได้สมมาตรอะไรใช่ไหมแล้วก็มีขอบที่ก็ไม่ได้สมมาตรเหมือนกันอย่าไปคิดมากเลยยังไงผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรสนะครับตอบเลยละกันว่าเรสเฉลยซิเฉลยเลยเรสหรือเปล่าหนึ่งสองสาม ฮ่อแน่นอนว่าต้องเป็นเรสอยู่แล้วนะครับรองเท้าแบบนี้อ่านี่อันนี้คือไอ้กางเกงอย่างที่มันไม่ใช่กางเกงไวเปอร์เออคุณพอที่จะนึกออกไหมว่ากางเกงมันจะแบบหลวมๆโพ่งๆหน่อยกับเจ็ตอย่างเงี้ยมันจะเป็นสไตล์แบบกางเกงแบบกว้างๆหน่อยนิดนึงคือไม่ได้รัดมากและนี่คือข้อที่ถูกอีกแล้วนะครับเราเหลือรองเท้าอีกแค่สองคู่เองนะแต่ว่าเรายังตอบไม่ถูกเลยเอ้ยไม่ใช่เรายังตอบไม่ผิดเลยนะครับไปเลยที่รองเท้าคู่ที่สิบเอ็ดนะครับรุย ว้าวเห็นแล้วเนี่ยนึกออกได้สองตัวตัวแรกก็คือแชมเบอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมให้เป็นแอสตราเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันออกไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะโอเมนไม่น่าใช่แบบนี้นะครับจากรองเท้าเนี่ยมันดูเป็นตัวตัวตัวเล็กๆหมายถึงว่าตัวบางๆนะครับดูจากข้อเท้านะเดานะแล้วก็รองเท้าเนี่ยสีขาวคือแชมเบอร์มันเป็นขาวทองอยู่แล้วใช่ปะใช่ปะวะแชมเบอร์มันตัวขาวๆดำๆทองทองอยู่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดเดาว่าน่าจะเป็นแชมเบอร์เพราะว่าเพราะว่าแอสตราเนี่ยมันเป็นมันอาจจะใส่โพ่งๆเหมือนกันรองเท้ามันอาจจะต้องแบบใหญ่กว่านี้หน่อยอันนี้มันเหมือนรองเท้าแบบรองเท้าแบบเขาเรียกว่าอะไรรองเท้าสูทรองเท้าชุดสูทอะรองเท้าเรียบร้อยอะรองเท้าหนังเหรอรองเท้าบ้าเลยวะ เอออาเดาแล้วกันว่าแชมเบอร์นะครับมีตัวอะไรอีกปะวะเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งเฉลยเดาว่าเดาว่าแชมเบอร์แหละแต่ว่าไม่อยากรีบตอบไงกลัวพลาดมันมันจะเป็นตัวอะไรได้อีกอะคือตอนนี้นึกต้องนึกชื่อฮีโร่เอ้ยนึกชื่อ agent ให้ออกแล้วก็ตอนนี้ก็นึกนึกไม่ออกเลยว่ามันจะมี agent ตัวไหนบ้างที่เรายังไม่ได้นึกถึงก็ไม่น่ามีแล้วปะก็น่าจะเป็นแชมเบอร์แหละอืมแชมเบอร์ก็ได้ <laughs> ตอบเลยแล้วกันนะครับข้อนี้คำตอบสุดท้ายคือแชมเบอร์ถูกหรือเปล่า เธอไม่รู้ไม่รู้อาดีไม่รู้อาดี สุดยอดไปเลยนี่แชมเบอร์นิดนึงครับเหลือแค่คู่เดียวผมก็จะตอบแบบถูกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ แล้วมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านั้นเราก็ไปที่คู่ที่สิบสองกันเลยแล้วกันนะครับมาโอ้ no ไม่คุ้นเลยวะไม่คุ้นเลยวะไหนดูท่าดิเผื่อท่ามันจะเป็นคำใบ้เอ่อ รองเท้ามึงแปลกมากเลยวะรองเท้ามันควรจะเป็นตัวอะไรอะรองเท้ามันมีความโอเมนอยู่นะมีความโอเมนอยู่นะแต่ว่าโอเมนเนี่ยโอเมนมันเหมือนมันเป็นพันผ้าหรือเปล่ามันไม่มันไม่เหมือนรองเท้าโอเมนเลยวะ ตัวเลยวะอยากไปดู list อะขอแค่ดู list รายชื่อก็พอที่จะนึกตัวออกอะแต่ว่าอันนี้คือมันนึกไม่ออกเลยอะโอเมนมีตัวอะไรอีกวะที่มันควรจะเป็นไปได้โอเมนตัวที่เราชอบเล่นก่อนตัวแรกที่เราชอบเล่นไวเปอร์ไม่ออกไปหมดแล้วเสกอะไรอย่างงี้เจ็ตแต่โอเมนมันน่าจะใส่รองเท้าแบบไม่น่าเป็นแบบเนี้ยรองเท้ามันอันนี้มันเหมือนเป็นแบบอะไรอะเป็นแบบจะงอยอะ เหมือนสัตว์ปีกอะเหยี่ยวอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโซว่าหรือเปล่าโซว่าเออตอนเนี้ยมีสองมีสอง choice โอเคผมตัดตัดตัวอื่นเลยมีโซว่ากับโอเมนเพราะว่าโอเมนอ่ะมันตามตามที่ผมคิดนะโอเมนมันจะต้องมันจะต้องมีผ้าพันผ้าพันแบบทั่วตัวหรือเปล่า <laughs> คู่กำลังนึกภาพโอเมนที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่าแต่อันเนี้ยโซว่าเนี่ย คือโซว่ามันเหยี่ยวหรือเปล่าวะมันมี โซว่ามีสัตว์ประจำตัวหรือเปล่า แต่ว่าความความแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยมันควรที่จะเป็นของนักธนูมันควรที่จะเป็นเหยี่ยว มันควรที่จะเป็นสัตว์สัตว์ปีกเนี่ยเพราะว่ารองเท้ามันดูเป็นสัตว์ปีกมากเลยใช่ปะมันดูแบบว่าเป็นเป็นจะงอยสัตว์ปีกเป็นแบบอุ้งอุ้งเท้าอะไรวะเป็นกรงเล็บสัตว์ปีกเออเรียกกรงเล็บละกัน <laughs> อันนี้เป็นคำใบ้หรือเปล่าตัดไม่หมดนะอันเนี้ย อันนี้แหลมแหลมเหรอ แหลมแหลมเหรอ เฮ้ย อะไรคือที่ติดอยู่ตรงนี้ อะไรคือที่ติดอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นถ้าโอเมนเนี่ยอาจจะเป็นมีดอาจจะเป็นมีดโอเมนเป็นได้ ถ้าสมมติเป็นโซว่าอาจจะเป็นธนูแม่งหน้าตาอย่างนี้ธนูไม่น่าแบบไม่น่าเป็นแบบนี้นะและอันนี้คืออันนี้อันนี้คือมันเป็นได้ทั้งธนูเป็นได้ทั้งอะไรทุกอย่างเลยนะโอเมนก็เป็นเศษผ้าก็ได้เอ้ยเอาเอาเป็น ผมตอบเป็นโซว่าละกันผมเชื่อใน sense ของตีนไก่ <laughs> เชื่อใน sense ตีนไก่ว่ามันจะต้องเป็นโซว่าอย่างแน่นอนเจ้าของรองเท้าคู่นี้มีชื่อว่าโซว่าเฉลยมา <laughs> ดูโซว่าหัวมันเหมือนไก่จริงด้วยเห็นไหมผมบอกแล้วจริงๆไม่ใช่เหยี่ยวนะเป็นไก่นะโซว่า <laughs> เห็นไหมโซว่าหัวไก่นะครับถูกด้วยคือคือในภาพผมอ่ะมันไม่ไม่ได้มองโซว่าแบบนี้นะคือผมมองโซว่าว่าหันไปทางทางนี้นะคือไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเขาจะหันไปอีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นโอเมนอ่ะมันก็เป็นไปได้ไงเอาเป็นว่าไอ้ที่เราเห็นแชบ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 ตรงเนี้ยมันคือผ้าคลุมนะครับเออถ้าเป็นโอเมนเนี่ยผมก็จะคิดว่าอันนี้เป็นผ้าโอเมนเพราะโอเมนมันก็มีผ้าใช่ปะน่าจะใช่นะครับถือ Op ด้วยโอเคถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าผมเนี่ยตอบถูกหมดเลยนะครับยินดีกับผมหน่อยสิครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับรายการอะไรของใครหว่าใน อี พี ที่สองเนี่ยผมตอบถูกทุกข้อเลยนะครับเดารองเท้าของตัวละครใน Valorant ถูกหมดเลยนะครับเก่งไหมเก่งก็ตบมืออีกรอบหนึ่ง ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าพวกคุณเนี่ยมีแบบไอเดียหรือว่าอยากจะมาร่วมกันทายอะไรของใครอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับส่งมาที่รายการของเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์อย่างดีนะครับแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ผมเนี่ยมานั่งทายเล่นกันด้วยนะครับงั้นก็เอาเป็นว่าเราจะพักไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับอะไรของใครหว่า อี พี ที่สองนะครับส่วนใครนะครับมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับใครที่ชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอะไรของใครหว่า อี พี ที่สองและผม BosChoo ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าบ๊ายบายครับ ตอนนี้ทางช่อง BosChoo มีช่องทางในการสนับสนุนใหม่นั่นก็คือปุ่ม Super Thanks ที่อยู่แถวเดียวกับปุ่มถูกใจนั่นเองถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบไหนเป็นพิเศษหรืออยากที่จะสนับสนุนช่อง BosChoo ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเราจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปแบบไหนกันมากที่สุด